Lexus LS 460L นะครับ รถ Lexus นะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันเป็นรถที่ซ่อมไม่ยากนะครับ แต่ต้องรู้จุดมันนะ คันนี้ไฟหน้าไม่ติดนะครับ แต่เราต้องเช็คระบบไฟทั้งคัน เวลาคุณเช็คระบบไฟคุณดู หรือเปลี่ยนหมด หรือเปลี่ยน หรือทั้งคันเลย หรือทั้งคันนะ คืออย่างนี้ครับ คันนี้เราเช็คแล้วเนาะ ที่ไฟหน้าไม่ติดเนื่องจากว่าเขาเช็คไฟนะครับ ไฟมันไม่มา ไฟต่ำมานะครับ แต่ไฟตัวไฟหน้าไม่มานะครับ ดังนั้นเราต้องเช็คก่อนว่า กล่องตัวไหนเสีย หรือไฟตัวไหนเสียนะเนี่ยต้องรื้อเช็คหมดเลยนะครับ เช็คสายไฟทีละชิ้นเลยครับ เวลาซ่อมกับเราเนี่ยอย่างคันนี้เราเจอปัญหาบ่อยๆนะครับ พวกหม้อน้ำรั่วนี่จัดการตีหม้อน้ำนะครับ แก้ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเจอบ่อยๆนะครับ ระบบเบรกนะครับ พวกคาลิเบอร์เบรกจานเบรกนะครับ พวกช่วงล่างนะ เรามีอะไหล่นะครับ เป็นรถที่ขับดีมาก รถ 11 ล้านนะครับ ตอนนี้ราคาจับต้องได้ แต่คุณต้องซ่อมให้ถูกเท่านั้นนะ